ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะเป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับผม ก็หลังจากที่ลุงพันธ์ทัพนอกเด้อนะครับกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับในนำ เป็นขยะนะพี่น้องก็เป็น เศษอาหารบ้างเป็นเศษกระดาษที่มันเปื่อยมันอย่างอะไรต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ ที่เขาใส่ถุงไว้นะครับเขาก็ เนื่องจากฝนตกด้วยแล้วก็ขยะยังมาทันหลายพี่น้องนะครับ ถ้าเอาไปครั้งเดียวเยอะมันก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะทีนี้เราขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะนำขยะตรงนี้นะครับ ไปเป็นอยู่ที่บ่อขยะนะครับ ที่จะเก็บศูนย์รวมขยะ
ของคุณ เรือคำบ่
ครับของเทศบาล ตำบลกุดเรือคำครับผมซึ่งระยะทางจากโคกหนองนาจำปาดงนี่ไปนี่ประมาณ
อ๋อครับ
6 กิโลเลยนะพี่น้อง
วันนี้ก็
นะครับ
ได้รับเกียรติจากลุงพันธ์นะครับ ให้ไปด้วยนะครับผม
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องแล้วก็
ครับผม
เชิญทาง MU9 Channel นะครับ
ไปช่วยกันนะ ครับผม ได้ไปดูไปอะไรเนาะไม่เคยเห็น
เนื่องจาก เขาไปเบิ่งน้ำกันแล้วก็พี่ส่วนในรายละเอียดต่างๆ มันก็จะต่างจากอยู่ที่
กกอก
กกอกซึ่งกกอกเราเอามาอยู่ที่
สกล
ศูนย์คัดแยกอยู่ที่สกลแต่นี่เนี่ยก็เป็น เพิ่นกับจันทำเป็นพื้นที่ไว้ไม่รู้รอบขอบชิดนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปน้ำกันครับ
ครับผมไป
ขอบคุณนะครับผม
นี่นะครับ ขยะเรา นี่ครับยูทูบเบอร์จิตอาสานะครับ อย่างที่พี่เสนศรีนรินทร์นะครับ ทำคลิปไปนะครับ ลุงพันธ์ ยูทูบเบอร์จิตอาสาของพวกเรา ทำทุกอย่างนะผมลุงพันธ์เนี่ย
โอ้รถมันเปิดมาได้ทางนี้นะ
มา
มันต้องไปเปิดทางนั้นโอ้ได้อยู่ได้
ของหลายอยู่บ่ทางคนนะเอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มึงเที่ยวก่อนเด้อ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน นี่ครับลุงพันธ์ก็ เป็นจิตอาสานะครับ จิตอาสาหลายๆอย่าง หลายๆเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ ธุรการหรือว่าเทศบาลนะครับลุงพันธ์ในเมานะครับเมา พี่บัตรสวัสดีครับ เทศบาล เทศบาล เทศบาลกำลังจะเอาขยะไปทิ้งนะครับ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปกับลุงพันธ์นะครับ ครับผม กล้องใส่กล้อง ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้เสาสัญญาณก็อยู่นี่ด้วยจอดอัพคลิปกันได้เนี่ย
ได้ เอาต้องขาไปขามา
กลับมาหมดแล้ว ครับผมเอาบรรยายนะบรรยายนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม เดี๋ยวซ้ายขวาพี่น้อง
จากแล้ว
ก็เป็นลักษณะว่า เส้นทางที่เขาจะเอาบ่อเอาไปบ่อขยะพี่น้อง ก็อยู่ใน ออกมาจากห้องหนองนาจำปาดงนะครับ มาเข้าหมู่บ้านกุดเรือคำประมาณ3 กิโลพี่น้อง แล้วจากนี้ไปนี่ก็ประมาณ 3 หรือ 4 กิโลนี่แหละ
เฮ้ยทางนี่คุ้นๆนะวะ
คุณบอก
เคยมาเบิ่งทีกับลุงเนี่ยทีแรกอ่ะจุดแรก้
โอ เคยมาทางนี้แม่นบ่
แม่น
เออ
คุ้น
แล้ววันนี้
บรรยายต่อ
มันก็ออกมาจากกุลคำนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังครับ
หลัง
ก็จาก
ไปทางวัดป่าบ่
ไปทางวัดป่า
อ๋อ
เคยมาเนาะ
เคยมาดูที่กับลุง
ครับในช่วงนั้นเนาะ
ครับเมเด
ก็ เป็นลักษณะแบบทางแบบนี้นะครับเนื่องจากฝนตกเนาะ
อ๋อฝนตก
ก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้
โอ้มือนั่นมาถนนยังดี อันนี้หนาฝนธรรมดาธรรมดา
ครับผม
เรื่องปกติ
โอเคอยู่นะครับเป็นถนนลูกรังสองข้างทางก็จะเป็น ป่ายูคาป่ามันพี่น้องไร่มัน นะครับ เราก็ไป แต่ว่ายามเฮ็ดออกนี่เขาโอ้ยเฮ็ดออกเลยพี่น้องข้างหน้าเนี่ย
โอ้มีเบรกครับมีเบรก
ครับ ใบยางเขาก็ไปลักษณะนี้นะพี่น้อง
ไม่ได้ข่าวว่า จะ เซ้งค้ำคูณนะครับ
โอ้ครับผม <laughs> ว้าว
อ๋อนัวหัวมวนกัน
เสียเพื่อนไปครับผมก็ถ้าหากเป็นจริงได้ก็ดีแล้วเนาะ
ดีแล้ว
แต่ว่าเรา ความสามารถเราจะถึงไหมนะ
เราสิปล่อยว่าปล่อย
<laughs>
โอ้ไป ฉีดยาป่ะเนี่ย
ครับผม
ยาได้เนี่ย
ขอไปก่อนเด้อไอเด้อ
โอ้ทางข้ามถนนไอ้น้ำข้ามถนน นะครับทางมาจะเป็นลูกรังนะครับ
ครับ
ออกจากหมู่บ้านมา ข้างหน้าจะเป็นวัดป่า วัดป่านะครับ จุดนี้เคยมาดูที่กับลุงแล้วกับเมเดย์วันแรกเลย เป็นที่ของ
อ๋อ
FC ที่อยู่อังกฤษประเทศอังกฤษ
ครับ
เราจะบอกทางไปทางเลี้ยวซ้าย ก่อนที่ลุงจะไปเจอที่ที่จำปาดง มาดูตรงนี้ก่อน
อ๋อ ครับผม
มาดูตรงนี้ก่อน
อันนี้ไฟฟ้าก็มาฮอดได้ล่ะเนาะ
หอน
ไฟไปถึงวัดบ่หรือเส้นทางนี้ผมหูว่าทะลุไปวานอนหรือเปล่า
ไปเขาบอกไปได้
แต่เห็นรถไล่
นี่เลี้ยวซ้าย
อันนั้นคือเลี้ยวซ้ายมันบ่
เลี้ยวซ้ายจะไปที่ที่ลุงมาดู
อ๋อ
ไม่แต่ลุงพันจะพาไปตรงไหน
ครับการเลี้ยวขวาครับ
อ๋อ
คือไปวัดไปเส้นทางวัด
ข้างหลัง
ที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปเนาะ
แมนข้างหลังนะ ไฟฟ้าเขาถึง
โอ้เจ๋วเลยเนาะ
แต่ว่าที่มัน ไม่ราบเรียบมันเป็นโนนเป็นภูเขาอยู่ แต่ลุงก็ตัดสินใจไปที่จำปาดงเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็เล่า ความหลังให้ฟังครับเคยมาเบิ่งทีนะ
ครับ
ครับลุง โอ้ ออกวัดป่าด้วยครับเนี่ย ทนายกลับนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเจอกันโอกาสหน้าป้าแตนเตรียมผ้าขาวม้าเนาะว่าจะมามัดเอวให้ทนายด้วยนะ
ครับผม
แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหลงบ้านเราไปเนี่ย ซอกแซกแล้ว
ครับ
นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับผม
เพราะว่าเพิ่นจะมีรถแมคโครรถห้อยรถอัน
รถไถป่ะ
ไถมาดันครับผม ประมาณนี้ครับ
นี่ครับ YouTube จิตอาสานะครับ ไทยบ้านนอกเดินนะครับ
พอดี อันนั้น
เอียงพอดีเอียง
คือถ้าเขารอให้มันหลายผัด บางทีเราไปธุระหลายวันนะ ก็เลยมันพอมี
มีโอกาส
โอกาสเวลามากับเคลียร์ให้มันแล้วไปเลย
ดีมาก
แต่ก็ยังน้อยกว่าอยู่กกอกนะ อยู่กกอกมันจะหลายนะ ความหอมความนัวนี่ก็ยังโอเคอยู่นะ
ตึงเลย ทะลุแมสรุ่นนี้นะ แต่ ลุงพันธุ์ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับลุงพันธุ์
โอ้ถุงตัวนี้มันอยาก อันนี้บอเมนในที่ตรงนี้นะครับสีบอเมนเนี่ยเป็นถนนอันนั้นได้พี่น้องเป็นเพื่อนจะมีรั้วรอบขอบชิดนะ
ครับ
นี่เป็นที่ขยะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมไปเดินทาง
ไป เริ่มเมาแล้ว
วันนี้ก็โอ้ย
ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
ครับเดี๋ยวเอานี่ออกมา
8 นาทีแล้วครับ
ครับก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะการที่เราได้มาร่วมกันนะครับวันนี้ก็ได้พาทางMU9 Channel นะครับได้มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ บางทีบางช่วงบางจังหวะนะครับ ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งมาอยู่เราก็สามารถทดแทนกันได้นะ
ครับผม
แล้วก็ ให้รู้ว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนยังไง นะครับ ก็ได้บอกนะครับ มันก็จะมีพี่น้องยูทูบเบอร์เราหั่นละ ผู้ใดมีรถสะดวกก็ว่ากันไป ในบางช่วงที่มันจำเป็น แต่ว่าถ้าปกติผมก็รับผิดชอบครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับสวัสดีครับผม